เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่นสว่างสวยมีกำลังให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้นโยมโยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ช่วยโยมได้แน่นอนขอให้โยมตั้งจิตแน่วแน่ด้วยความศรัทธาตั้งนะโมสามจบหรืกนึกถึงน้อมกายวหาวจาใจบูชาองค์พระพุทธเจ้าแล้วความสำเร็จ โดยปาฏิหารโดยชื่นใจประทับใจโยมนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนโยมจำไว้นะโยมตั้งใจด้วยความศรัทธาสิ่งที่โยมเห็นนี้จะช่วยโยมได้แน่นอนได้แน่นอน บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาบุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิตให้เกิดปัญญาเรียกว่าทานศีลภาวนาโยมต้องทำให้ครบทั้งสามนั้นเรียกว่าพระรัตนตรยัย เมื่อจิโนนตจโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่นเมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่นสว่างสวยัยมีกำลังให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้นคำอธิษฐานของคนที่มีสมาธิจิตใจแน่วแน่จะสำเร็จจะสำเร็จจะสำเร็จแน่นอน